สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง อุ้ยธีรพัฒน์ Channel อีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็โอ้ต้อนรับด้วยผัดกะเพราครับมื้อนี้ ผัดกะเพราหมูสับครับ ผักแก้มมานำครับลองใส่กับผักเบิ่ง ลองเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ครับในผักมาคะน้า ผักชีหอมครับ เอ้าเริ่มเลยครับบ่เว้าหลายนะครับ กินโลดบัดนี้ ยาวครับ โอ้เผ็ดๆเลยเด้ครับมื้อนี้ มื้อนี้เอาเผ็ดๆครับ ผักคะน้า กินแล้วนี่ บ่มีผัก แล้วบ่แซ่บแล้วครับซุมื้อนี้ กินหยังก็ช่างครับซุมื้อนี้ต้องใส่ผักนำค่อยแซ่บ เข้ากันอยู่ครับ กรอบๆผักก็ได้ ใส่เผ็ดๆจั่งซี้แหละครับมันจั่งแซ่บมัน ค่อยสะใจ คันกินบ่เผ็ดแล้วเป็นจั่งใดบุครับบ่แซ่บ ขนาดน้ำ ขนาดกินเยอะขนาด มันกรอบ ไม่ฉุนมาเลยขนาดนี้ อาหารพวกยำนี่น่าจะเข้ากันไหมครับกับข้าวหน้า ตรงนี้ไปใส่ก็ไม่ได้ครับฮ้อน แดดฮ้อนฮ้อน เที่ยงนี่ออกนี่โอ้ ฮ้อนครับครับ นี่ภาค ใต้ภาคเหนือ อีสานกลาง พอกันเบิดครับเนี่ย ฮ้อนส่ำกันเบิด ให้น่าจะบ้านนอกเขาต่างจังหวัดเขาครับเช้าๆก็ที่เย็นแน่จักหน่อย อากาศนี่ เย็น แต่ว่าคันสวยมาก ฮ้อนคือกันเบิดครับบัดนี้ ฟังเสียงมันกรอบครับ กรอบ เผ็ด ลองมึงครับเอาไปกินกับ พวกตำพวกยำพวกลาบนี่ก็เข้ากันนะครับ ขนาดนะ มันกรอบดีมันบ่ฉุนมันเลย เอาต้นน้อยๆใบน้อยๆไปกินมัน บ่ต้องเอาซุ้ม อันต้นใหญ่ๆนะครับอันลำต้นมันใหญ่ๆนะ เอาซุ้มน้อยๆครับ กลับหมดแล้ว ไหนจะเข่าครับปะเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ